ครับผม สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมนะครับ ช่างจิม วิศวกรรับตรวจบ้าน เดี๋ยวผมจะพาไปตรวจงานกัน เคสนี้ก็เป็นเคสหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจ แล้วก็น่าสงสารเจ้าของบ้านด้วยนะครับ เพราะว่า เป็นเคสที่ผู้รับเหมาเนี่ยทิ้งงานนะครับ แล้วก็ เห็นว่าจ่ายเงินไปแล้วเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลืออยู่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อยู่ในสองงวดด้วยนะ งวดเก้างวดสิบ งวดละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน รวมๆกันแล้วเนี่ย อยู่แค่ประมาณ แสนห้าเองนะครับ คือผมอะเห็นรูปแล้ว แต่ผมพาไปดูกันนะครับว่า ไอ้เงินที่เขาเหลือไว้ให้แสนห้าเนี่ย มันเหลืองานอะไรบ้างที่ เขาเนี่ยยังไม่ได้ทำให้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่ะ นะครับ ก็ ตอนนี้มาถึงหน้างานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าบ้าน สองร้อย ตารางเมตร กับเงินที่จ่ายไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เงินที่เหลืออยู่เนี่ยอีกประมาณแสนห้า เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ทางผู้รับเหมาเนี่ยเขาเหลือ งานอะไรไว้ให้ลูกค้าที่ต้องทำเพิ่มบ้างนะครับ กับเงินที่เหลือแสนห้าเนี่ย คุณคิดว่ามันจะพอไหม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
เงียบก่อนครับ เสียงเขา
อ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเงินที่ ผู้รับเหมาเหลือไว้ให้เนี่ยแสนห้าเนี่ย เขายังเหลืองานอะไรไว้บ้างนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ชั้นล่างเลยนะครับ ที่ผมไม่เห็น นะครับ ตรงเนี้ยบันไดเนี่ยมันจะมีโครงสร้างอยู่ มันต้องมีบันไดอีกขั้นหนึ่งตรงนี้นะไม่ได้ทำงานปูกระเบื้อง งานพื้น พวกนี้ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ งานสีผนัง งานไฟ ยังไม่เรียบร้อย อ่า อันนี้คือ จากสักครู่เนี้ยผมไล่ทำไล่ทำการตรวจไว้แล้วเนี่ย ถึงจะมาสรุปให้ให้ฟังกันได้นะครับ แล้วก็หลังคาตรงเนี้ย นะครับ หลังคาตรงเนี้ย ถ้าเกิดเห็นสังเกตตรงขอบเนี่ย มันคือเคยติดตั้งฝ้าแล้วก็ฉาบฝ้าไปแล้วนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันมีเรื่องปัญหาเรื่องหลังคา มันรั่ว เนื่องจาก slope เนี่ยมันน้อยเกินไปนะครับ มันน้อยเกินไปแล้วเขาก็หมายถึงเจ้าของบ้านนะ เขาก็เลย ทำใหม่หมดเลย ตรงนี้หมดไปอีกประมาณ เจ็ดหมื่น ค่าแรง สามหมื่น ค่าของ ค่ารื้อ สี่หมื่น นะครับ เนี่ยหลังคาชุดนี้ทำใหม่ ของ อันนั้นคือฝ้าที่เสีย แล้วก็หลังคาจะกองอยู่ด้านในของเก่านะครับ อันนี้เนี่ยหลังคาทำใหม่หมดเลย ตรงนี้ อันนี้สิ่งที่ ผู้รับเหมาออกไป แต่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาไม่อยากให้มันเกิดความเสียหายหนักกว่าเดิม ก็เลยต้องจำใจซ่อมไปก่อนนะครับ อ่านี่ หลังคาชุดนี้เห็นไหมครับฝ้าเนี่ย มีการฉาบมีการอะไรทำอะไรเรียบร้อยแล้วก็รื้อทำใหม่นะครับ ยกเว้นฝ้าตรงนี้เขาไม่ได้รื้อ นะครับ อืม พื้นกระเบื้องยังไม่ได้ปูเลยนะครับ อืมห้องน้ำสุขภัณฑ์มีแล้วนะครับยังไม่ติดตั้งหน้าต่างติดตั้งไม่ครบ นะ อ่า เนี่ยประตูหน้าต่าง ประตูต่างๆเนี่ยยังไม่ได้ติดตั้งเลยนะครับ อืม งานสีฝ้างานสีผนัง งานกระเบื้องพื้น นะครับ แล้วก็ งานโครงสร้างตรงนี้นะครับ งานโครงสร้างตรงนี้ มีปัญหาเดี๋ยวผมวนลงมาพูดให้ฟังอีกที เนี่ยงานบันดงบันได นะครับ ราคา บ้านเนี่ยประมาณ สามล้านกว่าเบิกไปสองแสนไปสองล้านเก้าเหลือไว้แค่แสนห้า นะครับตอนนี้ เนี่ยครับ ก็คืองานอลูมิเนียมเนี่ยก็ติดตั้งแต่ว่าติดตั้งไม่ครบติดตั้งไม่ตรงตามแบบด้วย นะครับเนี่ยอันนี้ ดับเบิลยู สาม ดับเบิลยู สาม ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ห้องเนี้ย ดับเบิลยู สาม เหมือนกัน แต่ดู ติดตั้ง ไม่ถูกต้องนะครับต้องเป็นแบบนี้เนี่ย อันนี้ผิด นะครับ สีผนังสีฝ้าอุปกรณ์ไฟ นะครับ แต่พวกสายไฟพวกเนี้ยอ่ะเดินไว้ให้แต่มีบางจุดที่โดนตัดด้วนไปเลย นะครับ สีมาตรฐานได้ พื้นตรงนี้ นะครับก่อนหน้านี้ เขาทำการเจาะรูระบายน้ำแบบ ใต้เขิบแต่ตอนนี้มีการเปลี่ยนหลังคาใหม่ยก ให้มันสูงขึ้นเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย slope มันไม่ได้นะครับเขาเลยยก slope ใหม่ กลายเป็น มันมาสูงจาก จากรูระบายน้ำทีนี้ก็ต้องแก้ไขโดยการเจาะอันนี้คืองานงานที่มันงอกเข้ามานะครับเนี่ยกระเบื้องยังไม่ปู งานพื้นชั้นสองผมดูแล้วน่าจะเป็น เอส พี ซี นะครับยังไม่ได้ทำ อืมทางหลังคา เนี่ยหลังคารอบบ้านเนี่ยเขารื้อทำใหม่นะครับหมดไปเจ็ดหมื่นเข้ามางั้น อืม งานบัว เดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะครับจากข้อมูลเนี่ย หลังจากที่ผมได้คุยกับท่านเจ้าของบ้านครับเป็นเป็นผู้ที่จะอยู่อาศัยจริงๆนี่แหละ อืมเดี๋ยวผมพูดให้ฟัง ผมดูแล้วเป็นมิจฉาชีพนะครับสำหรับผู้รับเหมาที่มาทำหลังเนี่ย อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ งานที่เขา ทิ้งไว้ให้นะครับ อ่าเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ เนี่ย เห็นปะทำฝ้า คือ ยังไม่ได้ฉาบตรงนี้ให้ให้เรียบร้อยเลย ดูทำฝ้าแล้ว นะครับคือผมดูทรงแล้วเนี่ย มันเป็นทำไปทีพอให้เบิกงวดได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือขั้นตรงนี้นะครับ บันไดเนี่ยก่อนที่จะ ก่อนที่จะตรวจเลย คือมองด้วยสายตาเนี่ยรู้เลยนะครับมองด้วยสายตาเนี่ยเห็นแล้ว ว่าลูกขั้นเนี่ยมันสูง แล้วบ้านหลังเนี่ยคือทำเพื่อให้ผู้สูงวัยผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ด้วยนะครับ ไม่สามารถยกขาขึ้นได้แน่นอน อันเนี้ย แล้วผมเช็คไปเช็คมาคือลูกขั้นเนี่ยมันหายไปขั้นหนึ่งนะครับหายไปขั้นหนึ่ง จากสิบเอ็ดเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าขั้นนะครับอันนี้ขั้นที่หนึ่งเก้าขั้นรวมชั้นพักเนี่ยมันต้องอยู่ที่สิบ สิบขั้นแต่เนี้ยทำได้แค่เก้านะครับ ผมก็ดูแล้วเออ มันต้องทำการ ซอยลูกขั้นใหม่ผมก็เลยวาดให้กับท่านเจ้าของบ้านเนี่ยวาดลูกขั้นให้ใหม่ มันจะเพิ่มมาอีกสองขั้นเพื่อให้ได้ระยะที่สบายนะครับ อันนี้จะเป็น ลูกขั้นที่คนทำใหม่นะครับมันจะมีมาเพิ่ม ช่วงนี้สองขั้น ตรงนี้ อันนี้มันจะได้ความสูงที่สิบเจ็ดเซนครึ่งลูกนอนลูกนอนเขาทำไว้ได้นะยี่สิบสี่เซน อืม เนี่ยแล้วก็ ถึงมันจะยื่นออกมาแต่ว่ามันไม่เกิน ทางเข้าครัวมันก็ไม่น่าเกลียดแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาแต่ง ตรงนี้เอา เนี่ยครับอันนี้ขั้นแรกที่เลยออกมาส่วนขั้นที่สองเนี่ยก็เอาเป็นหน้าเสานี้ก็ได้แล้วก็ทำโค้ง นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดจะไป ทำโครงสร้างใหม่ด้วยงานปูนเนี่ยผมว่ามีปัญหานะครับผมเลยแนะนำว่าให้ทำเป็นงานโครงเหล็กเอานะครับบิวโครงเหล็กขึ้นมาใหม่แล้วก็ วางทำเป็นงานไม้ทำเป็นเหมือนงานบิวอินไปช่วงเนี้ยนะครับก็ต้องแก้ไขแบบนั้น อืม ประมาณนี้ ก็ อ่า ผมจะมา พูดให้ฟังที่ไปที่มาของหลังนี้นะครับ ก็หลังนี้ใช้ เงินในการสร้างอยู่ที่ประมาณสามอ่าตามสัญญาประมาณสามล้านกว่าผู้รับเหมาเอาเงินไปแล้วสอง สองล้านเก้าเหลืออยู่ประมาณแสนห้านะครับ ก็ งานที่เหลือท่านผู้ชมคิดว่าไงบ้างครับกับงานที่เหลือคิดว่าพอไหม นะครับ ทีเนี้ยคุยไปคุยมาคือผู้รับเหมาหลังเนี้ย ก็คือ ช่วงนี้มีการเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนชื่อบริษัท คือหลังจากมีปัญหากันเนี่ยก็ไปไล่เช็ค มีการเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆแล้วก็การทำงานขั้นตอนต่างๆเนี่ย ก็คือ เหมือนจะทำแบบเร่งรีบทำเพื่อที่จะ เบิกเงิน นะครับ อืมเบิกเงิน อันเดี๋ยวไปดู ภายนอกนะครับ เนี่ย แนวช่องชาร์ปควรมีในแบบก็ไม่มีนะครับ ในแบบก็ไม่มี เนี่ย คือในแบบเนี่ยผมเห็นอยู่ว่ามันจะมี รูปรูป perspective นะครับ ก็คือภายนอกเนี่ยเขาทำเหมือนรูปเปอร์เลย แต่ มันมีการสอดไส้ไง อย่างที่ผมบอกมันมีการสอดไส้ก็คือ เขาอาจจะอ้างได้ว่าเขาทำตามท่าเปอร์ แต่แบบขยายอะ อย่างเช่นหน้าต่างที่ผมพูดไปเนี่ย ดับเบิลยู สาม มันต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่นั่นคือมันมันทำมาสองแบบ เนาะ หน้างานจริงเนี่ยมันทำมาสองแบบ อืม หน้างานจริงทำมาสองแบบ แล้วก็ในเรื่องของระบบ สุขาภิบาล บ่อพัก ไอ้ทางทางแซดใบเนี้ย มันอยู่ลึกเกินไป ผมว่ามันควรที่จะยกขึ้นมาได้อีกสักยี่สิบเซน เพราะว่าพื้นที่แถวเนี้ย มันเป็น มันเป็นนาเก่าเห็นเขาว่างั้นนะ เนี่ยน้ำมันเยอะ นะครับ น้ำมันเยอะ อันนี้คือ ระบบระบายที่ไหลออกมาจากทางแซดนะครับ ไหลมาสู่บ่อซึม แล้วดูน้ำเห็นไหมครับ มันอยู่ต่ำจากท้องท่อไปแค่ประมาณสักยี่สิบเซนเองนะครับ ทีเนี้ย ถ้าจังหวะที่น้ำด้านนอกมันขึ้นเนี่ย หรือว่าฝนตกมาน้ำขึ้นเนี่ย น้ำมันไหลย้อนมานี่นะครับ ก็มีปัญหาเรื่องการใช้งานอีกนะครับ ที่เขามีแบบนี้เพราะว่าที่ถนนสาธารณะด้านหน้าเนี่ย มันยังไม่มีระบบท่อนะครับ ยังไม่มีระบบท่อเนี่ย นี่คือเป็นร่องน้ำนะครับ อืม เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบ เนี่ย อันนี้ หลังโครงหลังคาเนี่ยจริงๆก็ทำ slope มาฝั่งนี้ด้วย แต่เจ้าของบ้านเปลี่ยนเป็น slope ฝั่งเดียว มันก็เลยเป็นช่องตรงนี้ ผมก็เลยแนะนำว่าให้แกะออกแล้วก็ ก่ออิฐฉาบปูนให้มันพ้นจากระดับฝ้าที่จะทำ มันจะได้สวย ไม่ใช่ว่าเอาไม้ฝาเชอร่ามาแปะแบบนี้นะครับ ตลก อืม นะครับ ให้ดูภายนอก คลิปยาวหน่อยนะครับ ก็ เพื่อนๆ เห็นแล้วคิดยังไงบ้างนะครับ กับ ปัญหา ที่ เป็นแบบนี้ คือผมมาตรวจงานลักษณะเนี้ยเยอะ และเจอปัญหาแบบนี้เยอะมาก ปัญหาผู้รับเหมา ทำงานไม่ได้คุณภาพ ปัญหาผู้รับเหมาทิ้งงาน ปัญหาทำงวดงานเกิน ก็เกินกว่าเนื้องานที่จะทำจริง อย่างหลังเนี้ยผมดูเนี่ย น่าจะมีถึง สี่แสน สี่ห้าแสน เพื่อทำงานให้จบนะครับ แต่ตอนนี้เงินเนี่ยเหลืออยู่แค่ แสนห้าเองนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเห็นใจสำหรับ ผู้ที่จะ สร้างบ้านนะครับ ถามว่า ให้ผมแนะนำไหมผมก็ไม่กล้าแนะนำไม่กล้าแนะนำใครเลยตอนนี้นะครับถ้าเกิดผมไม่ทำเองนะครับถามว่าถ้าเกิดมีปัญหา ให้มาจบที่ผมดีกว่า ไม่ใช่ว่า ผมไปแนะนำแล้วมีปัญหาและงานเข้าตัวผมนะครับคือผมบอกได้เลยว่า จะสร้างบ้านตอนนี้นะครับดูให้ดีเลยนะครับเช็คเยอะๆเช็คเยอะๆไม่งั้นนะจะเป็นปัญหาลักษณะนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็วันนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ อ่ะนะครับก็เดี๋ยวมาต่อส่งท้ายให้กันอีกนิดหนึ่งนะครับก็เรื่องพื้นระดับพื้นเนี่ยผมลืมผมลืมบอกไปนะครับว่าพื้นเนี่ยมันมีการ แก้ไขเรื่องระดับหลายขั้นตอนมากนะครับเนี่ยครับ ก็ปกติแล้วเนี่ย อันนี้คือพื้น เฉลียงหน้าบ้าน พื้นจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะจบที่ระดับสิบเซนบวกขึ้นไป นะครับแต่เห็นลูกค้าแจ้งว่าก่อนหน้านี้เหมือนเขาจะมีการแก้ไขระดับ อันนี้คือ ลูกให้เรียกระดับที่เขาทำไว้เพื่อที่จะเท นะครับแล้วเขามารื้อออก เนี่ย ไม่รู้ว่าจะทำเพื่ออะไรประมาณสักสิบเซนได้ที่ผมดูความหนาสิบกว่าเซนเกือบสิบห้าเซน เนาะ มันเกือบที่จะมาอยู่บนนี้แทน แต่ตอนนี้คือเขา มาทำการคุยแล้วก็อะไรของเขาไม่รู้แหละ แล้วสุดท้ายแล้วก็มาเทเพิ่มตรงนี้อีกห้าเซน อืมถึงจะเทเพิ่มยังไงมันก็ยังผิดเพี้ยนอยู่นะครับซึ่งมันไม่ควรที่จะมีระดับตรงนี้เพิ่มขึ้นมา มันก็เลยมากระทบกับโครงสร้างบันไดที่ผมแจ้งตรงนู้นแล้วก็ในเรื่องของแรมตัวนี้นะครับ แรมตัวนี้เนี่ยตัวที่หมานอนเนี่ย ความกว้างเนี่ย มันอยู่ที่เจ็ดสิบเซน นะครับเจ็ดสิบเซนถึงแบบเนี่ยมันจะระบุมาถูกก็เถอะแต่ มาตรฐานนะครับมาตรฐานทั่วไปเนี่ยมันต้องทำไว้ไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเซนความกว้างนะครับอย่างเงี้ย เข็นล้อขึ้นได้ข้างเดียวข้างหนึ่งเนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ